สวัสดีครับนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็สี่ทุ่มแล้วนะฮะ ผมยังไม่นอนนะ คือผมไม่นอนเพราะอะไร เพราะว่าผมอะไม่ได้นอนดึกนะ ไม่ได้นอนดึกนะ คือผม คือผมแบบทักไปทักทายแมวตอนนอกที่นอก เออที่แบบตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่โซฟานะฮะ โซฟาที่มันเชื่อมกับหน้าต่างนะฮะ แล้วผมหันไปเห็นแสงคล้ายๆกับรถพยาบาล ใช่ เห็นแสงคล้ายๆกับรถพยาบาล ซึ่งผมก็งงว่ามันคืออะไรเหมือนกันก็เลยรีบวิ่งไปบอกแม่นะฮะ ซึ่งอะไรรู้ไหมครับ ตรงข้ามบ้านผมไม่ใช่ตรงข้ามบ้านนะ แบบตรงเฉียงๆหน่อยนะฮะ เฉียงไปทางซ้าย คือบ้านเขามีเด็กด้วยนะ เขาติดโควิด ใช่ครับ เขาติดโควิด แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำมันยังไงเหมือนกันนะ เพราะเขาติดไปแล้วนะฮะ แต่ขอภาวนา เอ่อ ภาวนาว่าเขาคงไม่ติดโควิดหรอกนะฮะ เอ้ย เขาคงจะหายดีหรอกนะฮะ ผมนึกว่าเขาไม่เป็นอะไรนะฮะ ไม่ได้ติดโควิด เขาติดโควิด จริง ท่านผู้ชม นะฮะ ผมเห็นชุดโควิดของเขาอยู่นะฮะ โอเค คือผมก็ไม่รู้นะฮะว่าเขาติดได้ไง น่าจะเขาออกไปพื้นที่เสี่ยงแน่เลยว่ะ นะฮะ ท่านผู้ชมยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ โอเคนะฮะ แต่ไม่มีใครดูหรอกเนาะ ซึ่งมันสี่ทุ่มแล้วนะฮะ ผม ผมเห็นแสงวับๆตั้งแต่สามทุ่มอะนะฮะ โอเค ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ แต่ก็ช่วย ช่วยขอกำลังใจกับท่านผู้ชมหน่อยนะครับ อ่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับ สวัสดีครับ